สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักการงานการเงินชีวิตโดยรวมๆของคุณ มากันที่ครึ่งหลังแล้วนะคะ 16 ถึง 30 พฤศจิกายนนี้นะคะ ดูไว้เป็น guideline บางสิ่งบางอย่างกำลังเกิดบางสิ่งบางอย่างยังไม่เกิดให้เป็นอดีตปัจจุบันและก็อนาคตนะมาเรามาดูกันมากันที่ราศี กุมภ์ราศีกุมภ์ค่ะ การงานการเงินและชีวิตโดยรวมๆของคุณนะจ๊ะ โอ้ไพ่ของการเริ่มต้นใหม่ไพ่ของความรักไพ่ของความรู้สึกงาน มีไอเดียอะไรขึ้นมาเกี่ยวกับการทำงานหรือไม่คะ ช่วงนี้หงุดหงิดไหม อารมณ์รู้สึกหงุดหงิดมิใช่น้อย หงุดหงิดอยู่ช่วงนี้มีเกณฑ์ของการไปทำบุญหรือการปลีกวิเวกอยู่คนเดียว The Moon กุมยังมี The Moon มาเป็นปัญหาที่กำลังจะเกิดขึ้นความกังวลใจความวิตกกังวลอะไรหลายๆอย่างเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวอาจารย์วางไพ่โอ้กุมจ๋ามีความรักมาให้มีหัวใจมาฝากเหรอมีใครเอาความรักมาให้คุณไหมคะ <laughs> มองดูถึงแบบ มีความรักอะไรอย่างเงี้ยอ่ะมาที่ไพ่ใบแรกค่ะการไพ่ใบแรกไพ่หมายเลขหนึ่งขึ้นมาถึง2ใบเลยนะคะในเดือนนี้คุณอาจจะได้รับสิ่งใหม่ๆหรือพลังงานใหม่ๆการเจอกับเพื่อนฝูงมิตรภาพเพื่อนฝูงความสุขก็ได้อาจจะเจอมิตรที่จริงใจมิตรแท้ ความรู้สึกของคุณมันเกิดความรู้สึกที่ดีขึ้น มันอาจจะแบบ ที่ผ่านมามันอาจจะเกิดความบั่นทอนเกิดความรู้สึกย่ำแย่แต่ตอนนี้รู้สึกว่ามีพลัง การเริ่มต้นของความรู้สึกที่มีพลังขึ้นมานะจ๊ะหรือบางคนมีความรู้สึกถึงการที่เราเป็นคนที่ถูกรักบ้างก็ได้ การเริ่มต้นดีๆของมิตรภาพความผูกพันการได้เจอกับคนที่สอดคล้องต้องกันการที่ไปอาจจะมีการไปไหนด้วยกันเดินทางไปเที่ยวกันปาร์ตี้ฉลองท่องเที่ยวร่วมกันกับเพื่อนฝูงได้ในลักษณะแบบนั้น การงานการเงินของคุณเนี่ยคุณเป็นคนตอนนี้อาจจะ มีโอกาส คุณอาจจะเริ่มมีไอเดียอะไรแปลกๆใหม่ๆสำหรับชีวิตการเริ่มต้นเหมือนไอเดียมาแล้วไอเดียบรรเจิดมากในช่วงนี้แต่ว่ายังเป็นแค่ไอเดียกับการเริ่มต้นที่จะลงมือทำนะคะมันอาจจะเป็นหนทางที่ดีในวันข้างหน้าก็ได้คุณเป็นคนเก่งมีความรับผิดชอบในหน้าที่ดีนะเป็นคนทำอะไรได้รับมอบหมายอะไรมานะคุณจะเป็นคนทำให้สุดอะทำให้ดีทำให้สุดทำให้เสร็จประมาณอย่างเนี้ยแต่ยังมีความกังวลใจอยู่ค่ะความกังวลใจยังอยู่ตรงนี้ไม่ว่ากังวลในเรื่องของการทำงานในเรื่องของเงินเนี่ย คุณอาจจะเกิดความกัดกุ้มหรือกังวลใจในเรื่องเงินถ้ามีหนี้สินก็ยังเป็นหนี้สินที่คุณยังต้องกังวลและเป็นหนี้สินระยะยาวๆที่คุณยังรู้สึกว่ามันยังไม่ได้คลี่คลายแต่คุณรู้สึกว่ามันจะเริ่มคลี่คลายไปในทางที่ดีแล้วเริ่มดีขึ้นแต่มันยังไม่มากนะคะชีวิตช่วงนี้ยังต้อง ฝ่าฟันเขาเรียกว่ายังต้องสู้อยู่ยังต้องสู้อยู่ตลอดชีวิตของคุณนะคะเป็นนักสู้มากช่วงนี้สู้สุดใจเหมือนกันสู้เพื่อเอาชนะกับปัญหาเพื่อเอาชนะกับอุปสรรคเพื่อเอาชนะกับสิ่งต่างๆสิ่งที่คุณมุ่งหวังไว้น่ะไม่ว่าคุณจะมุ่งหวังอะไรไว้ มันยังเป็นความมุ่งหวังที่คุณน่ะกำลังจะไปถึงกำลังนะยังไม่ถึงนะถ้าไม่ลงมือทำ คือมุ่งหวังแล้วลงมือทำแล้วจะสำเร็จได้ดีที่คุณมุ่งหวังไว้แต่มันอาจจะเป็นความรู้สึกที่ไม่ได้แบบราบรื่นไปเลยมันอาจจะเป็น ลักษณะของลุ่มลุ่มดอนดอนก็ได้เหมือนกันนะจะมีเกณฑ์ของการไปทำบุญไหว้พระขอพร ไปที่ที่มีภูเขามีเกณฑ์ของการเดินทางด้วย การเดินทางจะมาซึ่งความสุข อาจจะเดินทางไปพักผ่อนไปหาลูกค้าไปทำบุญก็ได้ไปเที่ยวกับเพื่อนก็ได้เหมือนกันในระยะเวลาอันใกล้นี้ ในภายใน2เดือน3เดือนนี้2เดือน3เดือนมีเกณฑ์ของการเดินทางค่ะ อาจารย์มองว่าคุณจะจัดการกับปัญหาใดๆก็ตามที่เข้ามาได้นะคะไพ่ของ Queen of Wands กับ Queen of Swords King of Swords เนี่ยไพ่จบเป็น King of Swords คุณจะสามารถที่จะไป ฝ่าฟันอุปสรรคหรือปัญหาที่มีไปถึงฝั่งฝันได้ตัวคุณเองเนี่ยมีความเขาเรียกว่ามีความฝัน ฝันให้ไกลแล้วไปถึงนะไปถึงนะคนอย่างคุณเนี่ยไปถึงแน่เพราะไพ่ของ passion มันมาเต็มอ่ะ ไพ่ passion คุณจะสามารถมีอำนาจในมือคุณแข็งแกร่งพอที่จะบริหารจัดการกับปัญหากับอะไรก็ตาม ได้ดีการควบคุม control ของคุณเนี่ยยังอยู่ในอำนาจในมือเหมือนเราจะ เราอาจจะเป๋ไปบ้างเราอาจจะคิดหนักไปบ้างแต่คุณเป็นคนที่สามารถที่จะสำเร็จ ได้ในหน้าที่การงานนะจ๊ะ การเดินทางค่ะการเดินทางอาจจะเกิดการล่าช้านัด10 โมงไปเที่ยงอย่างเงี้ยการเดินทางคุณอาจจะขับรถไม่เร็วมากนักค่อยๆขับรถไป <laughs> การเดินทางเนี่ยจะล่าช้านิดนึงนะคะ เรื่องที่คุณควรระวังในเดือนนี้คืออารมณ์ค่ะบางครั้งมันมีอารมณ์ที่หงุดหงิดเข้ามาทำให้คุณรู้สึกถึงความวุ่นวายใจถึงความรู้สึกว่าแบบ มันมีความกังวลใจอยู่ลึกๆที่เราไม่ได้บอกใครความกังวลใจนั้นมันยังขจัดออกไปจากหัวไม่ได้ขจัดออกไปไม่ได้ยังคงเป็นอะไรที่ เขาเรียกว่า ความหวังของคุณเนี่ยยังเป็นอะไรที่ลุ่มๆดอนๆแต่ถ้าคุณหวังอะไรไว้คาดหวังคาดเดาลงมือทำซะถ้าคุณสามารถเอาชนะปัญหาหรืออุปสรรคตรงนี้ไปได้เนี่ยมันจะมองถึงทิศทางที่ดีนะจ๊ะ จันขอดู The Moon ของคุณหน่อยคุณกังวลเกี่ยวกับอะไรเครียดเรื่องอะไรกังวลใจอยู่เรื่องอะไรคะ ขอขยาย The Moon คุณนิดนึง อ๋อ มันเป็นเหมือนแบบอะไรวะเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอะไรอย่างเงี้ยเหมือนอะไรวะเนี่ยมันดีๆอยู่แล้วเอากลับไปเหมือนเดิมอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือน ต้องวางชีวิตว่าชีวิตมีขึ้นมีลงดีกว่าบางอย่างจะจบไปบางอย่างจะเกิดขึ้นมานะคะชีวิตของคนเราวันนี้ก็สุขพรุ่งนี้ก็ทุกข์เป็นสัจธรรมของชีวิตมันรู้สึกถึงความวนเวียนเหมือนไม่หลุดไม่พ้นสักทีในความรู้สึกของคุณนะคะ ช่วงนี้ก็ อาจ จะดี ประตูบานเก่าความกุ้มใจความเครียด ความน้อยใจความตึงเครียดทางอารมณ์จะได้หมดไปเพราะครอบครัวค่ะการอยู่ร่วมกันคุณจะเอาชนะปัญหาเอาชนะปัญหาเอาชนะอุปสรรคที่มีได้แต่มันกังวลใจไงว่ามันจะไปมันจะรอดพ้นไหมมันจะผ่านไปด้วยดีไหมมันผ่านไปได้ค่ะมันผ่านไปคุณจะเกิดความสำเร็จหรือการวางแผนคุยกันบางคนอาจจะรวมตัวกันไปหาพ่อแม่พี่น้องไปเที่ยวร่วมกันอะไรแบบเนี้ยก็มีเกณฑ์แบบนั้น Emperor ไพ่ใหญ่มาเชียว บอกแล้วว่าต่อให้คุณจะเป๋ต่อให้คุณจะเซต่อให้คุณจะเจออะไรคุณสามารถเอาอยู่นิ่งเป็นเย็นได้กับสถานการณ์ของคุณเองนะจ๊ะ มากันที่เรื่องของความรักค่ะ เรื่องของความรัก อาจารย์มองว่าคุณอาจจะรู้สึกดี หรือมีคนเข้ามาชอบพอนะคะอาจจะแบบมีคนเข้ามาชอบเราชื่นชมการชอบการชื่นชมไม่ได้มองถึงความรักที่เป็นชู้สาวเสมอไปเขาอาจจะชื่นชมที่คุณเก่งมีความรู้มีความสามารถเป็นคนมีความรับผิดชอบดีมีคนเข้ามาชอบนะหรือไม่บางคนอาจจะได้คู่ได้เจอคนพบเจอคนที่ถูกใจก็ได้แต่ว่าคุณน่ะในใจของคุณน่ะนะ คุณอยากเจอใครสักคนที่มันดีสำหรับคุณที่มันดีของคุณก็ไม่รู้ว่าดีแค่ไหนนะแต่ว่าคุณยังตามหาอยู่ตามหารักแท้ถามว่าตามหาเจอหรือยัง รักแท้ ตอนนี้น่าจะยังแต่คนที่เข้ามาคุณศึกษาได้ค่ะคนที่เข้ามาสามารถศึกษาดูใจดูพฤติกรรมดูนิสัยเขาได้อย่าตัดรอนกับคนที่เข้ามาบางคนบอกไม่เอาแล้วอาจารย์เสียเวลาเราคุยกับใครถ้าเรารู้จักที่จะคุยรู้จักที่จะวางตัวไม่มีคำว่าเสียเวลาค่ะบางทีบางบอกว่าหนูเป็นคนชอบคนง่ายอ่ะเดี๋ยวคุยไปแล้วเกิดไปชอบเขาขึ้นมาแล้วเขาไม่ชอบหนูคือนี่ไงคือการวางตัวคือวางสเต็ปของเราไว้ว่าเราควร จะมีแบบไหน เอาประสบการณ์ที่ผ่านมาสอนใจตัวเองในเรื่องของความรักนะคะ ความรัก Ace of Cup มันขึ้นมาขอดูไพ่ Ace of Cup หนึ่งใบ บางคนเคยเจ็บปวดกับความรักมาก่อนค่ะ ใช่ ตอนนี้คุณอาจจะไม่อยากจะมุ่งเน้นถึงความรักก็ได้นะคะ ตอนนี้คุณอาจจะมุ่งเน้นถึงการงาน อยากให้หน้าที่การงานมีความสำเร็จ อยากให้มั่นคง อยากมีเงิน อยากมีบ้าน อยากมีที่ดิน อาจจะได้ลาภก้อนโตในอนาคตเป็นลาภ หรือมองถึงการกู้ซื้อบ้านอสังหา หรือการได้มรดกทรัพย์สินเงินก้อนโตๆเงินเป็นแสนเลยนะ ในโอกาส บางทีไพ่ขึ้นมาแบบเนี้ยจะได้พอผ่านไปงวดนึงบอกไม่ได้ไม่เห็นได้เลย ไพ่บางไพ่นะคะ มันอยู่ในระยะเวลา 3 เดือน 6 เดือนนี้ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้ดูปุ๊บได้ปั๊บ มันไม่ใช่แบบนั้น โอเคไหมอ่ะ มาในเรื่องของความรักกันค่ะ ในความรักของคุณกุมภ์ คุณมีความรักไหมหรอ คุณกำลังตามหาความรักอยู่นะสิ บางคนอาจจะอยู่ในความรักที่มันไม่โอเค แล้วคุณเดินจากความรักนั้นมาไหม บางคนเดินจากความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ทำให้คุณเป็นสุข คุณเดินหนีเดินจากมันมาแล้วนะจ๊ะ สิ่งที่คุณมุ่งหวังนะตอนนี้ไม่อยากได้ความรัก อยากได้เงิน ถ้ามาแล้วไม่ดีก็ไม่ต้องมานะจ๊ะ ไม่ต้องเข้ามายุ่งกับฉันอะไรอย่างเงี้ย ลักษณะแบบนั้น คนที่คุณดูด้วยอาจจะเป็นราศีกันไหม กันค่อนข้างมีบทบาทอิทธิพลอยู่ใกล้ตัวเป็นไพ่อดีตด้วยนะ เป็นไพ่อดีตแต่ไพ่ใกล้ตัวมาก เพราะฉะนั้นคุณอาจจะเคยมีความรักกับราศีกัน ราศีมีน แล้วก็ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก แต่กันเนี่ยใกล้ตัวมากโอเคไหมอ่ะ ไปดูที่คนโสดกันค่ะ คนโสดจะมีใครเข้ามาไหมคะ สถานการณ์ของคนโสดจะเป็นยังไง โสดแล้วดี โสดแล้วรวย โสดแล้วสวย โสดแล้วสบายใจอยู่หรือเปล่านะจ๊ะ มาดูสถานการณ์ของคุณกัน คนโสดค่ะ Judgment the Tower แม่เจ้า Judgment the Tower คุณกำลังคิดมากเรื่องอะไรอยู่ คิดมากเรื่องอะไร ระวังเดินทางอุบัติเหตุเพศภัยระวัง โอ้ คนโสดค่ะ ช่วงนี้คนโสดคิดมาก คุณเป็นคนเซนซิทีฟสูงในทุกๆเรื่องเหมือนกันนะ บางครั้งเรารู้สึกอ่อนไหวกับอะไรก็ตามคำพูดคน หรืออ่อนไหวกับอะไรก็ตามที่เข้ามาปะทะเรา คุณอาจจะไม่ได้พูดออกไป แต่ในใจของคุณเป็นใจที่เบาบางนะ ใจคุณบอบบางพอสมควร แต่คุณอาจจะเป็นคนที่นิ่งๆ เก็บอารมณ์เก่งก็ตาม คุณจะเอาชนะสิ่งเหล่านั้นได้ บางคนนะคะ มีการ คนโสดนะ บางคนนะ ระวังเรื่องของอุบัติเหตุเพศภัย ระวังเรื่องของความคิดมาก ความเครียด คุณจะเอาชนะสิ่งต่างๆได้ ความสำเร็จรออยู่ค่ะ ดูความรักเนี่ยคุณไม่ได้อยากได้ ใช่ คุณไม่ค่อยอยากได้เลยนะ เหมือนอยากได้เงินมากกว่า ตังอะ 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 ตัง ความมั่นคงอะไรแบบเนี้ย มันอาจจะเกิดรู้สึกต่อต้านกับใจของตัวคุณเองจากสิ่งที่เคยพังทลายสิ่งที่เคยถล่มทลายไปเหมือนคุณคาดหวังอะไรก็ตามแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคาดหวังความรู้สึกที่มันถล่มทลายลงไปหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ย อารมณ์นี้นะคะ คนโสดค่ะคนโสดยังมีเรื่องที่คุณจะต้องขบคิดมีเรื่องให้คุณต้องคิดมากอีกหลายๆอย่างมองถึงความรักไม่เห็นเลยนะไม่เห็นไม่อยากได้คนเราก็คงอยากได้แต่ถ้ามาไม่ดีก็ปิดกั้นนะบางทีคุณก็ปิดกั้นตัวเองนะไม่อยากคุยเสียเวลาอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ คุณสถานะไม่ชัดเจนค่ะจะชัดเจนขึ้นไหม สถานะไม่ชัดเจนเหรอ ชัดเจนว่าเราเคยวิ่งตามเราเคยขวนขวายเราเคยอยากได้ความสัมพันธ์หนึ่งมาค่ะแต่ว่าสิ่งที่คุณอยากได้นั้นคุณก็ไม่ได้ได้เพราะฉะนั้นในสถานะไม่ชัดเจนถ้าคุณไปเจอคนที่เขาบอกว่าเขารักคุณนะ เขารักคุณเขาอยากมีคุณไว้ในชีวิตแต่เป็นความรักที่มันไม่ชัดเจนต้องดูว่าคุณอยากจะอยู่ในความสัมพันธ์นั้นไหมถ้าคุณอยากวิ่งตามหรือไขว่คว้าเขาก็อยู่ได้อยู่ได้แบบเจ็บๆอยู่ได้แบบคุณรู้ คุณน่ะรู้ดีกว่าไพ่อาจารย์อีกตัวตนของคุณคุณรู้คุณเกิดอะไรขึ้นคุณเจออะไรบ้างคุณรับอะไรบ้างแต่ไพ่จะมองเห็น แบบหนึ่ง ถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนแล้วไปดีลกับคนมีเจ้าของโปรดระมัดระวังว่าความรักในความลับจะถูกเปิดเผยนะจ๊ะ ไม่ชัดเจนค่ะ รักซ้อนรักสามเศร้าล่ะโอ้โหขึ้นมาเป็น The Devil เลย ใครอยู่ในรักซ้อนมีความเหนื่อยบางคนอาจจะเลิกกันไปแล้วแล้วก็กลับมาอีกบล็อกไลน์บล็อกเฟซบล็อกใจบล็อกความเหนื่อยล้าแต่ตอบตัวเองได้ไหมอ่ะคุณอยู่ในวังวนความรักซ้อนแบบเนี้ยรักรักเลิกเลิกมากี่ครั้งกี่หนแล้วคุณอยู่ในวังวนแบบนี้มากี่ปีแล้วคะ คุณต้องทุกข์ทรมานใจกับความรักที่ไม่ได้มีความสุขและพยายามตัดใจเดินออกมากี่ครั้งกี่หนแล้ว แล้วมันทำได้หรือเปล่า ทำได้ไหม คนที่อยู่ในรักซ้อนค่ะยังคงต้อง คุณต้องกลับมารักตัวเองให้เป็นอ่ะเอาสิ่งต่างๆในอดีตที่คุณเคยเจอหรือการที่ในความสัมพันธ์เนี้ยต้องคิดเยอะๆรักตัวเองให้เป็นด้วยนะคะอย่าเอาความหวังอย่าเอาความสุขของเราไปฝากไว้กับใครไม่มีใครทำได้อย่างที่ใจเราต้องการนะจ๊ะอ่ะ ไปดูคนที่คุณรักกันถ้าคุณมีใครหลายๆคนในความสัมพันธ์ไปดูซิว่าคนที่คุณรักเขาคิดยังไงกับคุณคะ คนที่คุณรักเขาคิดยังไงกับคุณ มันจบลงไปแล้วนี่คนที่คุณรักอะใช่สิบดาบเขาคิดยังไงกับคุณเหรอ เขาก็รักคุณเขาบอกว่าเขารักถึงแม้บางคนจะจบไปแล้วจะทำให้กันเจ็บจะหลุดพ้นแต่ความรู้สึกผูกพัน ความรู้สึกที่ดีต่อการความผูกพันยังอยู่ตรงนี้ค่ะแต่บางคนมันอาจจะเป็นอะไรที่เราไปกันไม่ได้หรอกเราไม่ได้อยู่ในสถานะที่พัฒนาความสัมพันธ์ได้แต่เราเลิกลาได้แต่เราก็ไม่ได้เลิกรัก เขาก็ยังรักคุณอยู่นะ เขาต้องการอะไรกับความสัมพันธ์นี้คะ เขาอยากกลับมานะถ้ามีโอกาสเขาอยากปรับความเข้าใจแต่เขารู้ว่า ถึงจะกลับมาคุณไม่รับเขาหรอกเขารู้คุณไม่เอาเขาใช่ เขารู้ว่าสิ่งที่คุณ เขาถามว่าเขาอยากได้อะไรเขาอยากปรับความเข้าใจเขาอยากคุยด้วยเขาอยากจะทำความฝันเขาให้เป็นจริงคุณกับเขาอาจจะเคยสัญญาถึงการแต่งงานการใช้ชีวิตร่วมกันการผูกสัมพันธ์กันแบบระยะยาวๆด้วย เขาอยากได้สิ่งนั้นกลับคืนมาค่ะแต่เขาก็รู้ว่า มันเป็นไปไม่ได้คุณปิดกั้นเขาหนักมากบางคนบล็อกไลน์บล็อกเฟซบล็อกใจแทบคือไม่ได้คุยกันเลยลักษณะแบบนั้น อ่ะเขารักคุณจริงๆหรือเปล่า เขารักคุณจริงๆหรือเปล่า เขารักคุณจริงๆไหม บางคนน่ะมันเป็นความผูกพันมากกว่าจากที่อาจารย์เห็นบางคนครอบครัวรู้จักกันมาก่อนหรือเป็นคนรักเก่าหรือมีอดีตร่วมกันอดีตชาติอดีตปัจจุบันร่วมกันถามว่ารักจริงไหม ก็มีความรักให้อยู่แต่ความเป็นไปได้มันมีอ่ะคุณอาจจะสองคนอาจจะเคยรักกันตอนนี้ตอนนั้นตอนเด็กๆเคยรักกันมาตอนนี้เจอกันก็ยังมีความดีมีความผูกพันและอยากสานสัมพันธ์แต่มันเป็นไปไม่ได้เพราะมีใครคนหนึ่ง กั้นกลางความสัมพันธ์นี้อยู่นะจ๊ะ อ่ะ เดือนนี้ค่ะ 16-30 นี้จะเป็นอย่างไรความสัมพันธ์นี้ มันมีไหมมันไม่มีแล้วนี่มันเลิกกันไปแล้วใช่ บางคนมันจบกันไปแล้วนี่นะ ความรู้สึกไม่มีอะไรในกอไผ่ค่ะ มันมีแต่ใจที่ต้องเอาชนะ มันมีแต่ความรู้สึกในใจที่เราจะต้องเอาชนะใจเราและไปข้างหน้าให้ได้ทิ้งความหลังทิ้งความผูกพันทิ้งสิ่งที่เจ็บปวดไว้เบื้องหลังเพื่อเดินไปสู่เบื้องหน้า อ่ะขอไพ่แนะนำหน่อยค่ะ ขอไพ่แนะนำ ไพ่แนะนำบอกว่า โอ้ไพ่แนะนำแปลกจัง ไพ่แนะนำบอกว่าคุณจะได้เจอกับสิ่ง เจอกับบรรยากาศเก่าๆความรักเก่าๆมิตรภาพความผูกพันอาจจะได้เจอเพื่อนสมัยเรียนประถมมัธยมมหาลัย การเริ่มสิ่งใหม่ๆกับชีวิตค่ะคุณเป็นคนเก่งนะมีความสามารถด้วยไพ่แนะนำว่าอะไรไพ่แนะนำว่า สิ่งที่คุณมุ่งหวังแล้วไปให้ถึงเป็นสิ่งที่ดีค่ะ คุณจะเริ่มต้นชีวิตใหม่เริ่มต้น กับสิ่งใหม่ๆในชีวิตที่เป็นสิ่งที่มีพลังมากๆสำหรับคุณและงานการชีวิตของคุณช่วงนี้ แสงสว่างรออยู่ The Sun รออยู่ The Sun มารอตรงนี้แล้วเพราะฉะนั้น คุณเป็นคนมั่นใจเป็นคนเก่งเป็นคนมีเสน่ห์ในตัวเองด้วย ดันผลักดันตัวเองให้ไปสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จ อย่าได้เป๋อย่าได้ย่อท้อถ้าคิดถึงอะไร ถ้าคิดถึงสิ่งใดลงมือทำเดี๋ยวนั้นเลย และจะสำเร็จในไม่ช้า โอเคไหมจ๊ะอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วยเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ